ห้าสิบบาท
บอกครับมาบ่อยไหม
ก็มาบ่อยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าก็ชอบในส่วนของน้ำยาค่ะ
อืม
ที่ชอบหลักๆก็คือเป็นน้ำยากะทิผสมน้ำยาป่าค่ะอร่อยมากค่ะ
อืม ครับ ครับโอเค
เส้นเส้นก็เหนียวนุ่มดีอะค่ะ
ครับ
ราคานะคะก็เป็นราคาที่แบบว่าจับต้องได้ค่ะ
โอเค
ก็เหมือนน้ำยาก็ราคาถุงละยี่สิบบาทแล้วก็
อืม
อ่าส่วนเส้นนะคะก็ มีตั้งแต่สิบบาทยี่สิบบาทนะคะ
อืม
มันก็ แต่ละมื้อก็ถือว่า
แยกแยกไหมคะ
อิ่มอะค่ะ
เมื่อก่อนก็ทำประกอบอาชีพเป็นร้านซักรีดนะคะเปิดร้านซักรีด ก็เศรษฐกิจหลังๆมาเศรษฐกิจไม่ค่อยดีลูกค้าก็เหมือนกับว่าเขาเริ่มประหยัดก็เริ่มไม่ค่อยรับจ้างไม่ไม่ค่อยจ้างซักผ้าค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยรายได้ก็ลดลง
อืม
ก็เลยลองเปลี่ยนอาชีพดูลองมาเปลี่ยนขายขนมจีนนะคะพอดีที่บ้านมี
อืม
จาก พวกพี่ๆเขาอะค่ะคือทำอยู่แล้ว
เอ่อ
ก็เลยตอนแรกก็รับเข้ามาทำรับรับเข้ามาขายก่อน ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงแรกๆหลังๆมาก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อืมขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายตรงนี้มาสามปีแล้วค่ะสามปีกว่าๆแล้วค่ะ
อืม
ขนมจีนก็ทำเองอะค่ะได้สูตรมาจากที่บ้านก็ดั้งเดิมมาเลยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เรามีสูตรเด็ดก็คือเราหมักแป้งเองเราจะซื้อข้าวเปลือกชาวบ้านไว้อะค่ะแล้วก็มาหมักเองก็มีสูตรของของที่บ้านนะคะหมักด้วยวิธีธรรมชาติหมักด้วยเกลืออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มีที่เด็ดๆเลยก็มีน้ำยาป่าค่ะ
อืม
ที่ลูกค้าติดนะคะมีน้ำยาป่ามีน้ำยากะทิ น้ำพริกค่ะทั้งหมดเป็นสูตรโบราณหมดเลยค่ะ
ไปเที่ยววัดใหม่ไหม ไปเที่ยววัดใหม่ไหมไปงาน